นี่หน่อไม้พอดีพี่ เจอหน่อไม้ข้างทาง หน่อไม้ขายยังไงครับป้า
โลละยี่สิบจ้า
โลละยี่สิบ
จ้า
อืม
เราเอายังไงอะบี
เอาเอาแบบเอาแบบสดกับแบบอันนี้
เอาแบบนี้ครับป้า
แบบนี้โลสามห้าแต่วันวันนี้ต้มมันไม่ค่อยจืดนะหนู
โลสามห้า ขายดีไหมครับช่วงนี้ ขายได้อยู่เหรอครับเนี่ย มีคนเข้ามาไหม
อืม
เหรอ
ก็ขายมานานไง
อ๋อ มีลูกค้าประจำนะ
ข้าวประจำ
เอาผมอุดหนุนป้า
แต่ช่วงนี้ค่อนข้างเงียบมาก
โควิดใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ยผมอุดหนุนป้าอะ อุดหนุน เอาหมดเนี่ยป้า
วันนี้นะ
อ่าเอาหมดเนี่ยชั่งเลย
ไปช่างก่อนเนาะ
จะเอาไปซุป ดูน่ากินนะ
ขาดหกโลหน่อยๆเลย ช่าง
อันนี้ขายยังไงครับ
กระปุกใหญ่ร้อยหนึ่งกระปุกเล็กสี่สิบบาท
อันนี้ร้อยหนึ่งเหลือแค่นี้เหรอครับ
จ้า จ้าเหลือแค่นี้จ้า
เอาหมดเนี่ย <laughs> คุณป้าชื่ออะไร ป้าชื่ออะไร
ชื่อจุ๋ม
<laughs> อ๋อ ป้าจุ๋มนะครับนะ
จ้า
วันนี้มาอุดหนุนป้าจุ๋มนะครับ อ๋อ ผมมี เอฟ ซี ติดตามไง ชอบอุดหนุนของแบบทำกับข้าวของกินอะไรอย่างเงี้ยใช่
เหรอ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว <laughs> เดี๋ยวผมใส่ถุงช่วย
เอา <laughs> เป็นเบอร์นี้จ้า
อ๋อเบอร์ เบอร์
ค่ะ
เบอร์ใหญ่ก็ได้ป้าจุ๋ม
เบอร์ใหญ่เอาใส่สองกระปุกได้ค่ะเบอร์ใหญ่
แต่ช่วงนี้ก็เงียบๆใช่ไหมป้า
ใช่เงียบมากเลยทุกทีนะ
ป้าอยู่คนเดียวเหรอ
แฟนอยู่ข้างบ้านไง
อ๋อ
เงียบจริงๆไม่ได้เงียบธรรมดา
อืม อันนี้กระปุกละละร้อยใช่ไหมป้าจุ๋ม
จ้ากระปุกละร้อยจ้า
นี่กระปุกละร้อยนะครับนี่ เอาไปฝากคนที่บ้าน แต่หน่อไม้น่าทานมากนะบีเนาะ
เออไป กินจิ้มน้ำพริกอ่ะ
หน่อไม้น่าทานมากเลยอ่ะ กระปุกละร้อย เท่าไหร่ครับป้าจุ๋ม
กระปุกละร้อยเหรอ
หมดเนี่ย
สี่อ๋ออันเล็กด้วยใช่ไหม
ใช่
อันเล็กด้วยอันเล็กสี่ สี่สี่สี่สิบหก อันนี้ร้อยหกสิบ
อันนี้ต้องเอาไปปอกไม่เอา อันนี้ให้ป้าจุ๋มขาย
เออไม่เป็นไร
<laughs> ครับ
อันนี้ไม่ต้องขายก็ได้แต่อันนั้นอาจจะบอกว่ามันมันยังไม่ค่อยจืดดีหนู
อ๋อต้องทิ้งเอาไว้อีกสัก
บอกตามตรง ไม่ใช่ต้องเอาไปต้มใหม่
อ๋อ ได้ครับ ไม่เป็นไร
เออเพราะว่าบอกตามตรงเพราะบางวันจืดเมื่อวานนี้พลาดพลาดไปหน่อยต้มไวไปหน่อย <laughs> อันนั้นสี่กระปุกก็สี่ร้อยอันนี้สองร้อยสิบบาทคิดสองร้อยนะ
เออ ครับ ครับ
ลดให้เพราะมันขาดหกโล
เท่าไหร่ป้าจุ๋ม
สี่หก
เข้ามานี่เข้ามาใกล้ๆ
อันนี้หกร้อยละสี่สี่สิบสี่สี่สิบหกร้อยหกสิบหกร้อย หกร้อยเจ็ดร้อยหกสิบบาท
เจ็ดร้อยหกสิบ อ่ะ ป้าจุ๋มวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่
วันหนึ่งเหรอ ตอนนี้ก็ได้อยู่ ไม่ไม่เท่าไหร่ร้อยหรอกหนู
อ่าเป็นเป็นกำลังใจให้ป้าจุ๋มนะ
ฮะ
ไม่ต้องทอน
เยอะไปเปล่า อันนี้ใครอ่ะ
อ้าว ให้ป้าจุ๋มไง
เดี๋ยวก่อน
สู้ๆผมอะชอบช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็มี เอฟ ซี ติดตาม
แล้วบอกก่อนว่าเป็นใคร
ก็ เป็นเป็นคนธรรมดานี่แหละป้าจุ๋ม
ไม่หรอก ต้องเป็นอะไรแน่ๆเลย
ใช่ เป็นคนธรรมดา
ใช่ไหมหนู
ใช
ไม่เจ้าขา
่ เนี่ย
ขอบคุณค่ะก่อน
มาอุดหนุนป้าจุ๋มจะได้มีแรงกำลังใจในการทำงาน
หนูหนูบอกสิ
อะไรนะคะ
เป็นใครเผื่อ
ดิวชื่อดิวชื่อคุณ
เจอเจอ
น้องเขาน้องเสื้อดิวน้องเขาชอบทำบุญค่ะป้า
ดิวครับ
เหรอ
ใช
น้องเขาชอบ
สมมติเผื่อเจอ
่
ขับรถมาพอดีมางาน
ที่ไหนจะได้
น้องก็เลยอุ้ยแม่อยากกินหน่อไม้ก็เลยได้แวะ
อยากกินหน่อไม้ก็เลยแบบปิ๊งตาพอดีก็
โอ้
ใช
เลยได้
่
วนรถมา
ของเราไม่ไม่ไม่ต้องต้มหรอกนะล้างแกงได้เลยเอาหน่อ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ ได้ไปกินหนมอ่ะเอาไปกินหนมอ่ะพี่ให้ไปกินหนมด้วยอ่ะ
ขอบคุณค่ะสวยๆใหม่
กินชื่ออะไรครับนี่
บอกนี่ชื่ออะไรหนูชื่ออะไรคะ เจ้าขาพูดดังๆ
ชื่อเจ้าขา นี่เลยนะครับ วันนี้ก็มาอุดหนุนป้าจุ๋มนะครับ
โอ้ให้เยอะเลย
สู้ๆนะป้าจุ๋มช่วงนี้
โอ้ขอบคุณนะจ๊ะ
<laughs>
อ๋อชื่อดิว
ใช่ครับชื่อดิว
โอ้ ขอให้เจริญเจริญนะโอ
ขอบคุณคร้ับอวยพรหน่อยป้า
ย จ้าให้รวยๆยิ่งขึ้นไปแล้วกันชอบทำบุญชอบช่วยคนเนี่ยโอ้ให้เยอะเกินอ่ะ
เออ ใช้ได้นานนะเนี่ยป้าจุ๋มใช่ไหมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยเนี่ย
จ้า
สู้ๆเพราะช่วงนี้มันเงียบไง
เงียบมาก
ก็เป็นกำลังใจให้ป้าด้วย
ขอบคุณมากๆขอให้หนูร่ำรวยร่ำรวยเจริญเจริญนะจ๊ะ
ไปแล้วนะ ขอบคุณครับป้า
ทุกคนเลยนะ
สู้ๆครับป้าบ๊ายบาย
จ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากจ้าขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณครับ